สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน เนื่องจากวันนี้นะคะ เราไม่ได้ไปไหนอะค่ะ ก็เลยจะมาแกะกล่องพัสดุที่ดองไว้กว่า ยี่สิบ กล่องค่ะ เรียกได้ว่าแกะกันข้ามวันข้ามปีกันเลยนะคะ ก็เป็นกล่องที่วัสดุที่เราดองไว้นะคะ รอตู้ ก็คือแกะแล้วไม่รู้จะไปกองไว้ที่ไหนค่ะ ก็เลยเลือกที่จะไม่แกะจนนี่นะคะ พอกพูนจนมาถึง ยี่สิบ กล่องได้นี่นะคะ คือเราอะเพิ่งเข้าวงการนี้แบบจริงๆจังๆไม่กี่เดือนนี่เองทุกคน มังงะที่เราซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่เราดูอนิเมะแล้วเราชอบ ไม่งั้นก็เรื่องที่เคยอ่านในสมัยสมัยโน้นนะสมัยที่ร้านเช่าหนังสือมันยังบูมบูมอยู่อะเออ พูดแล้วก็คิดถึงช่วงนั้นนะคะ เช่าเล่มละสาม สามถึงสี่บาท โอ้หอบ หอบไปอ่านเป็นสิบยี่สิบเล่มมาช่วงปิดเทอม ตอนนี้ก็หายไปหมดแล้วร้านเช่าหนังสือ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกองพัสดุที่ยังไม่แกะกันค่ะ ไปดูกันเลย แดน สภาพค่ะ กระเป๋าเบาหวิวกันเลยทีเดียว สูบเงินสูบทอง ว่าจะซื้อเรื่องเดียว ไปไปมามาลามกันขนาดนี้ยังไง วงการนี้เข้าแล้วไปเรื่อยๆจริงๆค่ะ อ่ะ เราไปเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ว้าว นี่ค่ะ เอาค่ะ มาเริ่มกล่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกัน ดูซิว่าจะเป็นอะไร อืม อ่ะ ส่วนใหญ่เรานะคะ จะซื้อในกลุ่ม ซื้อมือสองมา มันก็จะมีซื้อมือสองบ้าง ประมูลมาบ้าง แล้วก็ซื้อกับร้านมาบ้างนะคะ มีเรื่องอะไร เดี๋ยวดูแกะ แพ็คมาอย่างดี โหเฉือนโดนหนังสือเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มีดไม่คมเลยหนาเกิน เขาห่อมันหนาเกิน อื้อหือ หลายชั้นโพด อืม อันนี้เรื่อง น่าจะจอมมาร จอมมาร อย่างข้า หรือเปล่า เสียงดังขออภัยนะคะ อ่า ใช่แล้ว จอมมารอย่างข้าควรรักพญาเอลอย่างไรดี อันนี้ซื้อในกลุ่มมานะคะ ก็เป็นมือหนึ่งหมดเลย เห็น เห็นแล้วน่ารักดีก็เลยซื้อมา ซื้อมาราคาประมาณ สองร้อยสี่สิบมั้งคะ น่าจะสนุกเดี๋ยวลองอ่าน สนุกไม่สนุกเดี๋ยวว่ากันอีกที <laughs> ไปแล้วก็มาดูเล่มที่สองกันเลย อ่า เล่มที่สอง นี้แกะกล่องไปแล้วนะคะ เกลียดการแกะบับเบิ้ลมาก อะไรกันเนี่ย อุ้ย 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 ตายห่า ตายแล้ว ตายแล้ว มือหนัก มือหนักเกิน ได้เข้าไหมเนี่ย โอ้ชีวิต skill การแกะไม่ได้เรื่องเลย ให้ตายเถิด ไปแล้วน้องน้องเข้าไปเนี่ยน้อง อ่าอันนี้ก็ซื้อในกลุ่มมาเหมือนกันนะกลุ่ม Facebook ส่วนใหญ่ก็จะหาซื้อในกลุ่ม Facebook นี่แหละ ถูกและดีมีอยู่จริง <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันเข้าไปเนี่ย โอเคโอเคโอเค จะหายใจคว่ำ อ่าอันแรกเราก็จะเป็น หลักสูตรนอกตำราพี่น้องมหาเวทนะคะก็สภาพยังโอเคเลย ใหม่ซิงซิง นี่ก็จะเป็นบทที่สี่เออเรื่องเนี้ยงงงงมากหลายค่าย หลายค่ายเหลือเกินแยกกันไปอยู่เดี๋ยวก็ไปอยู่เซนจูเดี๋ยวก็ไปอยู่อนิเมะ อันนี้ก็เป็นแล้วงงมันซื้อมันทำบท มันทำบทหนึ่ง แล้วมันไม่ทำบทสองบทสองน่าจะไปอยู่กับเซนจูไม่ทำบทสี่ โอ้โหงงมาก นี่ค่ะ ความจริงเรามีมีบทหนึ่งเล่มหนึ่ง อยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่สิเราซื้อมาแล้ว แล้วก็เราก็ซื้อบทสี่เล่มสองมา งงปะซื้ออะไรแปลกๆ ต่อไปก็จะเป็นนี่ โตเกียวเอเลี่ยน อันนี้ไม่เคยอ่านไม่เคยอ่านนะแต่ว่าซื้อมาเพราะ ผู้ชายหล่อล้วนๆดูดีหน้าตาดีมาก <laughs> อันนี้เหมือน เหมือนใครเหมือนรีบอนอะรุ่นที่สิบกับฮิบาริอะ <laughs> เอออันนี้ก็มือสองเหมือนกันนะคะ โตเกียวเอเรียน เราก็ซื้อเล่มสี่มาแล้วแหละ แต่ว่า อันนี้ไว้ก่อนซื้อมาแยกคนละที่คนละทาง ท่านเทพพัสยะ ต่อไปก็ มาดู กันต่อเลย อ่าแล้วก็มาดูกันต่อเลยค่ะ นี่เป็นถุง เอ๊ะมาด้านนี้ดีกว่า จะรอดไหมเนี่ย อืมนี่แหละ ไม่คิดอะไรเยอะ อันนี้เรื่องนี่ไง <laughs> เฮ้ยซื้อซ้ำปะวะ แต่แล้วแต่ซื้อซ้ำปะวะเนี่ย ไม่ใช่ อันนี้ซื้อมาจากร้าน เคสไทยเคสไทยใน Lazada ค่ะ อุ๊ยอันนี้เก็บเอาไปใช้ได้ต่อนะเนี่ย วุ่นวายจริงๆนี่ ใส่ถุงแกงมาให้ด้วย ห่อแล้วยังใส่ถุงแกงมาอีก นี่ไง นี่เลยนี่เลยเป็นคู่กัน หลักสูตรนอกตำราพี่น้องมหาเวทนะคะเล่มหนึ่งเล่มสอง บทหนึ่ง เล่มหนึ่ง เล่มสองบทสี่ อืม งงดี อ่ะเรามาเกาะเออเรามาเกาะเลยว่ะเรามาแกะกล่องใหญ่กันบ้าง กล่องใหญ่เกิน สั่งอะไรมาวะเนี่ย ก็เป็น ด็อกเตอร์สโตนนั่นเองค่ะ หมอหินของเรานั่นเองนะคะ เล่ม สิบเล่มหนึ่งถึงเล่มยี่สิบหก คือเรื่องนี้เราดูอนิเมะแล้วเราชอบ เราเราว่าพระเอกมันไม่เหมือนพระเอกอะ <laughs> พระเอกนี่มันเหมือนฝั่งร้ายซะมากกว่า หน้าตามันกวนตีนมาก แต่เราดูไปถึงแค่ภาค อะไรนะ ก็ทำโค้กเองไม่ได้ไปถึงไหนเลยแล้วอันนี้ปีนี้ปีหน้าปีนี้สิมันจะมีภาคที่เดินเรือใช่ไหมก็เลย จัดมาท่านเลย มีร้านเขาประมูลพอดี เราก็เลยไปประมูลแย่งชิงมานะคะ ในราคา พันสามมั้งคะประมาณพันสาม นี่ไง ก็เป็น สะสมปนมือหนึ่งนะคะก็จะเห็นเนี่ยสี มีเหลืองเริ่มออกเหลืองอะ เนื่องจาก พี่สยามของเราไม่ยอมรีพิมพ์เล่มที่มันขาดขาดสักที โอ้ยทุลักทุเลกันเหลือเกิน อันนี้อันนี้ไม่ค่อยเหลืองเซตนี้ไม่ค่อยเหลือง น่าจะใช้กระดาษโค้กนะคะกระดาษที่มัน ซุปเปอร์กาก เล่นเบ้าซะเหลือเกิน แต่แล้วโดนไหมเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะเป็นแผงเล่มใหม่ กระดาษขาวจั๊วะพร้อมซีล แต่เซตนี้น่าจะเป็นสะสมนะ ก็โอเคพอรับได้ ไม่ได้แย่ นี่พระเอกพระเอกของเรา หน้าตาก็กวนส้นตีนนะ เล่มสี่ เล่มห้า นี่เล่มหนึ่งโอเคแกะเนาะ นี่ <laughs> ดูหน้าพระเอก ดูหน้าพระเอก โอ้ย พระเอกยังกับตัวโกง เอ๊ะดูภาพ ภาคโค้กนี่น่าจะจบภาคหนึ่งในอนิเมะมาจำไม่ได้โอ้เรื่องนี้เหลืองเชียว เรื่องนี้กระดาษเหลืองแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อืมถ้ามีเหลืองสุดๆก็น่าจะมีแค่เล่มสองเล่มเดียว สนุกดี แล้วก็มารอดูภาคเดินเรือกันนะคะ เอ้ยเดี๋ยวต้องไปดูภาคสองก่อนสิแล้วค่อยไปดูภาคเดินเรือ โอเคค่ะนี่ก็เป็นด็อกเตอร์สโตน เต็มโต๊ะเลย อันต่อไป เล็กกันบ้างมาดูอันต่อไปกันบ้างอะ อุ๊ยเขามีถุงนี้มาให้ด้วย ซื้ออะไรมาวันนี้ อันนี้คืออะไรไหนดูซิอุ้ยห่อดีเนี่ยหลายชั้น เรื่องอะไรหนออ๋อ ไลโนเวลค่ะ เรื่องอันนั่นแหละพี่น้องปริศนา ไลโนเวลพี่น้องปริศนา มหาเวทใช่ไหม อ้าวยังไม่ได้ เราเก็บหมดนะคะทั้งอนิเมะทั้ง light novel อะ เราชอบ เทพทัชมาก หล่อและเก่งมีอยู่ในเรื่องนี้ค่ะ ไป วุ่นวายแท้ผู้มาที่นี่อ้อได้อันนี้มาให้ด้วย ซื้อมือสองมานะคะ เล่มสิบ อืมสภาพ มีจุด เหลืองบ้างแต่ คือออกถึงเล่มสิบหกอะ แล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยสองสามปีก็คือโดนแพ้แล้วใช่ไหม คือแบบนี้คือโดนแพ้แล้วใช่ไหม ก็เลยเก็บมือสองแล้วกัน โดนแพ้แล้วอะเก็บให้มันครบครบหนึ่งถึงสิบหก นะเล่มสิบเราซื้อเล่ม เก้ามาด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เราขาดแค่เล่มสิบสี่เล่มเดียวค่ะใครมีก็ ขายได้นะคะขอเล่มเดียวเล่มสิบสี่ ก็จะ finally แล้วค่ะ เก็บครบทุกอย่าง ไม่กล่องค่ะโอ้กล่องใหญ่กล่องโตน่าจะเป็นการ์ตูนชุดละค่ะเนี่ย อ๋อ วันพีซค่ะ นี่ แบบนี้เอาออกก่อน วันพีซพิมพ์ใหม่ อันนี้เราได้มาจากกลุ่มเหมือนเดิม ได้มาในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบเองมันส่ง เออเมื่อก่อนเราเป็นสาย เช่าการ์ตูนใช่ไหม แต่จะมีอยู่เรื่องหนึ่งอะที่เราไม่เคยอ่านเลย ก็คือเรื่องที่วันพีซ คือรู้สึกว่าพระเอกมันแขนขายาวไปหมดเลยก็เลยแบบไม่อ่านแล้วกัน จนอันเนี้ยซื้อมาเพราะว่า โดนหน้าปกมันตก คือแบบลูกเล่นมันสวยมากจน คนไม่อ่านก็ต้องซื้ออะ แล้วก็บวกกับไปเจอคนที่เขาซื้อมาซ้ำแล้วก็ขายในราคาแค่เจ็ดร้อย ห้าสิบบาทได้ไงเราก็เลยแบบ ป๊าบซื้ออย่างไม่คิดอะไร ซื้อมาก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมันเป็นรู้สึกจะเป็นตำนานของใครหลายๆคนก็เลยแบบอ่ะ ลองซื้อมาอ่านบ้างเผื่อเราจะติด แต่ละความสามารถในการ แกะบับเบิ้ล เอานี่แหละแกะไม่ได้ก็แงะ <laughs> แงะมันออกมา แกะไม่ได้ก็แงะมันออกมา อ๋อเขาใส่ถุงซิปไปด้วยนี่ เดี๋ยวเราก็ไป ตามเก็บเล่มอื่นๆนะคะ ตังค์หมดไม่มีตังค์ พูดไปงี้แหละเดี๋ยวหาเดี๋ยวเจออะไรที่อยากได้ก็ซื้อมาอีก เงินหมดไม่มีจริง แอนอ่ะมาดึงกันอีก เนี่ยค่ะมันสวยมันสวยมากจริงๆ สวยจนแบบคนที่ไม่เคยคิดจะอ่านอ่ะแม่งต้องซื้อมา ว่าสะสมมาดูดิสวยมาก นี่เล่มสิบอะไรอะสิบสามถึง ยี่สิบอะไรสักยี่เอ็ดสักอย่างค่ะ ค่อยไปซื้อมานะ เห็นอยู่ในสยามเซตละพันกว่า เนี่ยดูสิสวยสวยมาก มันสันก็สวย ใครไม่ติ่งก็ต้องซื้ออะเอาจริงเซตเนี้ย การ์ตูนอมตะนะคะหนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคน <laughs> แต่เมื่อก่อนนี่คือไม่ซื้อเลยนะ <laughs> ไม่คิดไม่คิดจะอ่านเลยร้านเช่าหนังสือนี่คือเดินผ่านเดินผ่าน คือต้องวกจนกลับมาโตก็ต้องวกกลับมาจนได้ พระเอกอะไรแขนขายาวไม่รอเลยไงตอนนั้น เอาจริงๆเราอะเวลาเช่าหนังสือเราอะเปิดตัวอย่างแรกคือหน้าตาพระเอก ถ้าหล่อคือผ่านเนื้อเรื่องเอาไว้ก่อน สวยจริงอะ เลย skill กรีดยังไม่ตรงเลย โอ้ยชีวิต นี่ไง อืม อืม หมุน อืม ไปจ้ะ ข้างนอกจ้ะ โอ้ย โอ้ย ความสามารถ อ่ะ ได้ละ เหนื่อย แค่แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว อ๋อ นี่ไงเล่มแปดเล่มเก้า อ่า พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ เรื่องนี้ light novel ไม่ใช่เล่มอะไรเนี่ย เล่มแปด คือซื้อแยกที่ ซื้อนั่นที่ ซื้อนี่ที่ นี่ ดูสิ พี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท อันนี้ภาคย้อนความนะคะ อืม โอเค โอเคนะ อันนี้ อุ๊ย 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 ทำไมมัน แปลกๆ นี่ ต่อไปก็เล่มเก้า เล่มนี้หายาก ไม่พิมพ์แล้ว ไม่มีใครพิมพ์แล้ว ก็เลย ก็จะมีตำหนิตรงนี้ เหลืองอยู่ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วกันก็โอเค เราอะชอบ นางเอกอะที่ผมดำ <laughs> ถ้าเรื่องไหนอะ ถ้าเรื่องไหนที่นางเอกผมดำอะ เรามักจะซื้อมา เป็นอะไรไม่รู้ ชอบโดนนางเอกผู้หญิงผมดำมาตกอะ ถ้าผู้หญิงคนไหนผมดำเราจะมองว่าเรื่องนั้นสนุก เกี่ยวปะ ตรรกะเพี้ยนๆ ในการเลือกซื้อหนังสือการ์ตูน อ่ะ กล่องต่อไปกันดีกว่า แกะไปแกะมาก็ <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วอะทุกคน พูดไปเรื่อยอะ ทั้งคลิปนี้คือไม่มีสาระอะไรหรอก ใครฟังจบก็คือฟังเราบ่นอะ โอ้โห สุดยอดเลย พูดไปเรื่อยจริงๆ พูดจนเหนื่อย เนี่ยเดี๋ยวน่าจะอีกกล่องแล้วก็น่าจะพอแล้ว แล้วก็ค่อยมาใหม่คราวหน้าเนาะ เหนื่อย นี่เล่มอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง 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 นี่ โตเกียวเอเลี่ยนจ้า เล่มสี่ นี่น่าจะเล่มล่าสุดแล้วปะ น่าจะใช่นะ เห็นไหมหล่อมาก จะเป็นเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ วินเบรกเกอร์ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเลงนะคะ แล้วเล่มหนึ่งเล่มสองอยู่ไหน เล่มหนึ่งเล่มสองยังไม่ได้แกะ <laughs> ก็เลยได้เล่ม อืม เล่มสามมาก่อน อืม อ๋อ นี่ Solo Leveling อันนี้เราอ่ะเคยอ่านใน ไหนๆอ่ะเราอ่านเถื่อนมาก่อนอ่ะ อ่านตั้งแต่ยังไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ สนุกมาก เออเราเก็บทั้งอันนี้เลยนะเราเก็บทั้งมังฮวาแล้วก็นิยายนิยายเราเก็บถึงเรื่องเล่มสิบเอ็ดละ สวยดีส่วนมังฮวาเราก็มีเล่ม ของฟินิกซ์นกย่างนะคะลิขสิทธิ์เรามีเล่มอะไรวะเล่มหนึ่ง แล้วก็เล่มสามละยังไม่มีเล่มสอง เลยไปซื้อเล่มสองมางงว่าซื้อยังไงก็ซื้อทีละอันนะคะอันไหนลดเยอะก็ซื้อมาก่อนอันไหนไม่ลดก็เอาไว้ก่อน สวยดี อ่ะกล่องสุดท้ายของวันนี้นะคะ เหนื่อยแล้วอ่ะ ขนาดพูดไปเรื่อยพูดไม่มีสาระก็เหนื่อย กล่องสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ กล่องใหญ่กล่องโตนี่อ่ะเดี๋ยวถือมาให้ดู ใหญ่มาก โอ้ย ใหญ่สุดๆอันนี้กองขยะ กองขยะกองขยะ เดี๋ยวเราขอแกะแป๊บนึงเนาะ แกะกัน กล่องใหญ่ขนาดนี้ จะเป็นอะไร อืมถุงมือยังไม่ค่อยจะรอดเลย แกะมือเดียว เอาจะเอาอะไรมารอด <laughs> ขอย้ายที่หน่อย อ่า โอเค ปึ๊บอะไรวะ อุ้ยอะไรเยอะจังอะ อะไร อะไรวะเนี่ยอ๋อไฮคิว เออเรื่องนี้แหละทุกคนที่ทำให้เราเข้าเข้าสู่วงการการเก็บมังงะอย่างจริงจังเพราะเรื่องนี้เลยเราไปดูอนิเมะแล้วมันโคตรสนุกเลยอะ แบบ อันนี้เราซื้อ ซื้อมือสองเหมือนกันนะคะ <laughs> มือสองเหมือนเดิมค่ะ ราคาพันสี่มั้งคะ ตอนแรกเราจะซื้อสยาม แล้วก็ สยามมันลดเท่าไหร่พันเจ็ดใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจอเขาขาย ขายอยู่ใน เฟซบุ๊ก แล้วเขาก็ ไปสอยมาเลยพันสี่ นี่เราดูอนิเมะแล้วโคตรสนุก คือแบบ โอ้ยกขึ้นที่ในอนิเมะกีฬา แต่ว่า มังงะมันจะเหมือนอนิเมะหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่อนิเมะทำได้ดีมาก ปกติถ้าเขายกให้เป็นแบบสุดยอดใช่ไหมเขาจะยกเรื่องอะไรกันนะสแลมดัง แต่เราว่าเรื่องนี้แม่งสนุกกว่าสแลมดังอีกด้วยลายเส้นด้วยอ๋อตายตกแน่ตกแน่ ด้วยลายเส้นด้วยอะไรอ่ะ โหแพ็คดีมากเลย ความตลกมันฮาของคู่โหปีหนึ่งเป็นอะไรที่ลงตัวมาก ชอบมากจนต้องเก็บพอเก็บเรื่องนี้ปุ๊บ เอ้าเรื่องอื่นมาจากไหนอะ เรื่องอื่นมายังไงวะอนิเมะเราก็ดูถึงภาคสี่ละ ก็ภาคห้า รอภาคห้าซีซั่นห้าอยู่ค่ะ ศึกแห่งกองขยะ ไม่รู้ว่าภาคห้าจะมาเมื่อไหร่แต่เห็นบอกว่าเขาสร้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีกำหนดฉาย รีบมาสักทีเถอะ อยากดูจะแย่แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแกะก่อน แล้วเราจะมาสรุป ของ อี พี นี้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ก็เป็น มังงะทั้งหมดที่เราแกะมาใน อี พี นี้นะคะ เยอะมาก <laughs> ก็จะมี ไฮคิว หนึ่งถึง สี่สิบห้า แล้วก็มี ไวเบเกอร์ เล่มสาม แล้วก็ หลักสูตร นอกตำรา บทหนึ่งกับบทสี่นะคะอย่างละสองเล่ม โตเกียวเอเลี่ยน หนึ่งถึงสี่ แล้วก็ด็อกเตอร์สโตน หนึ่งถึง ยี่สิบเจ็ดมั้งคะหนึ่งจนจบอ่ะ ก็จะมีพี่น้องปริศนาเล่มแปด เก้า สิบ แล้วก็ Solo Living เล่มสอง แล้วก็ อ่า จอมมารยังข้าควรรักพญาเอลอย่างไรดี หนึ่งถึงสามค่ะ แล้วก็วันพีซ เซตหนึ่งถึงสิบสองค่ะ ก็ประมาณนี้ ส่วน ราคาก็จำได้ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้อะค่ะ ที่จำได้ก็จะมีไฮคิว อันนี้ประมาณพันสี่ อ่า ไอพวก อันนี้ค่ะ มือสองนี่เล่มละห้าสิบมั้ง พี่น้องปริศนา ส่วนไอ เล่มที่ซื้อมาจาก Lazada นี่จำไม่ได้อะค่ะ โตเกียวเอเลี่ยนอันเนี้ยหนึ่งถึงสามก็น่าจะเล่มละห้าสิบ ซื้อมาพร้อมกับเจ้าเดียวกับพี่น้องปริศนาค่ะ อันนี้ซื้อ Lazada พร้อมกับนี่สามเล่มนี้ Lazada แล้วก็ตอนนั้น Lazada มันมีโปรคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็เท่ากับว่าเราได้สามเล่มนี้มา ฟรีๆ โอ้โห กดโค้ดได้ คืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำตาจะไหล ด็อกเตอร์สโตนก็ประมูลมาในราคา พันสาม แล้วก็พี่น้องปริศนา light novel นะคะ ไอเล่มสิบเนี่ยเราซื้อมาเล่มละ เจ็ดสิบบาทมั้ง ส่วนเล่มแปดกับเล่มเก้าอันนี้ซื้อมาใน Shopee อะจำไม่ได้แล้วว่าเล่มละเท่าไหร่ ร้อย ร้อยห้าสิบประมาณนี้ ร้อยกับร้อยห้าสิบ แล้วก็ อ่าจอมมารอย่างข้านี่ สองร้อยสี่สิบ วันพีซหนึ่งถึงสิบสองก็เจ็ดร้อยห้าสิบประมาณนี้ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ อ่า คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> นอกจากมาฟัง เราบ่น ใครฟังมาถึงตอนนี้ก็ถือว่าคุณสุดยอด สุดยอดปะกวยเตะ ความอดทนของคุณสุดยอดจริงๆ หากใครรำคาญ มีคำแนะนำคือปิดเสียงนะคะ ไม่ทันแล้วมั้ง <laughs> มาแนะนำตอนนี้ ท้ายคลิป ก็นั่นแหละค่ะ ก็มาพบกัน อี พี ต่อไปนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง นั่นก็คือ ปั๊บ อ่ะ ขยะ กองขยะ นี่ก็มาเหลือกองนี้ ใน อี พี สอง อ่ะ ก็ติดตามชมกันได้นะคะ ก็จะมีอะไรอีกเยอะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ